ประตูความสุขเปิดแล้วค่ะ แต่เอ๊ะทำไมน้องหมูไม่วิ่งออกมาเหมือนน้องไก่อารมณ์ดีของพี่มดเลยคะ น้องหมูอยู่ในคอกมาเกือบ 2 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ขี้หมูเต็มคอกไปหมดแล้ว น้องก้อยก็เลยจะทำการตักขี้หมูออกนะคะเลยปล่อยให้น้องหมูมาเดินเล่นค่ะ ที่ของน้องหมูนะคะ น้องก้อยใส่มะพร้าวสับไปด้วยค่ะ ตอนนี้มะพร้าวสับก็ย่อยเป็นปุ๋ยนะคะ รวมทั้งใบกล้วยด้วยค่ะ ใบกล้วยที่ให้ไปนะคะ น้องหมูก็ย่ำจนเละเป็นปุ๋ยหมดแล้วค่ะ วันนี้น้องก้อยจะทำการตักขี้หมูนะคะ ลงไปในสระบ่อน้ำของน้องก้อยเลยค่ะ ตักขี้หมูมาได้แล้วก็เทลงสระแบบนี้เลยนะคะ ที่น้องก้อยเทลงสระนะคะ เพราะว่าต้องการให้ขี้หมูเนี่ยเป็นอาหารของน้องปลาค่ะ นอกจากนั้นนะคะทำให้น้ำของเราเนี่ยเป็นน้ำปุ๋ยค่ะ เมื่อก่อนน้องก้อยชอบกระโดดเล่นน้ำสระนี้ตลอดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วค่ะ ตั้งแต่มาปลูกหอมที่นี่นะคะ ก็ต้องทำน้ำให้มีสารอาหารค่ะ เพราะเวลาที่เราดูดน้ำไปรดหอมเนี่ยหอมก็จะได้สารอาหารได้ปุ๋ยไปแบบเต็มที่เลยนะคะ ตอนนี้น้องหมูก็เดินเล่นแบบสบายใจค่ะ ส่วนน้องก้อยนะคะ ก็ต้องเร่งตักปุ๋ยออกค่ะ ตื่นเช้ามาชุดไหนก็ยังทำงานชุดนั้นเลยนะคะ ตื่นเช้ามาชุดนอนนะคะ น้องก้อยก็ตักปุ๋ยทั้งชุดนอนเลยค่ะ รีบตักรีบเสร็จนะคะ จะได้ต้อนน้องหมูเข้าคอกแล้วก็ให้อาหารน้องหมูค่ะ ตอนนี้น้องหมูวิ่งเล่นใหญ่เลยค่ะ น้องก้อยก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าวิ่งทำไม แต่น้องก็คงจะสนุกสนานมากเลยนะคะ วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้น้องก้อยก็อดขำอดหัวเราะไม่ได้นะคะ เอ็นดูน้องมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ อยู่กับน้องก้อยมาเกือบ 2 เดือนแล้ว น้องก็คือกินจุแล้วก็โตไวมากๆเลยนะคะ น้องก็กินหญ้าแล้วก็นอนเล่นค่ะ ส่วนน้องก้อยนะคะ ตอนนี้ตักขี้หมูเกือบเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็ต้อนน้องหมูเข้ามาในคอกคืนนะคะ ตอนนี้คอกน้องหมูก็สะอาดเอี่ยมอ่องแล้วค่ะ น้องหมูก็นอนเล่นแบบสบายใจเลยนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดคอกเสร็จแล้วนะคะ น้องก้อยก็จะเทมะพร้าวสับลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะน้องก้อยจะเลี้ยงหมูแบบคอกแห้งนะคะ จะไม่ได้ล้างคอกค่ะ ที่เทมะพร้าวสับลงไปนะคะ เพราะว่าต้องการให้น้องหมูเนี่ยขี้เยี่ยวใส่มะพร้าวสับนะคะ แล้วน้องหมูเขาก็จะเหยียบคลุกไปคลุกมาค่ะ เราจะได้ตักไปทำปุ๋ยต่อได้เลยนะคะ พอเทมะพร้าวสับลงไปน้องหมูก็สำรวจใหญ่เลยค่ะ น้องก้อยก็ทำการเกลี่ยมะพร้าวสับให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็เทจุลินทรีย์ EM หรือว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยนั่นเองนะคะ เทรดไปให้ทั่วคอกแบบนี้เลยนะคะ EM จะช่วยย่อยปุ๋ยของเรานะคะ แล้วทำให้คอกหมูไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ ตอนนี้น้องหมูได้คอกใหม่นะคะ นอนเล่นสบายใจเลยค่ะ เสร็จแล้วก็แวะมารดถั่วรดแตงกันหน่อยนะคะ ตอนนี้น้องถั่วคือโตมากๆแล้วค่ะ เป็นวิธีการใส่ปุ๋ยอีกหนึ่งวิธีนะคะ พี่ๆถามว่าทำไมหอมน้องก้อยถึงสวยจ้าใส่ปุ๋ยอะไรคะน้องก้อย จริง ๆ แล้วนะคะ ถ้าพี่ๆขี้เกียจแบบน้องก้อยเนี่ยไม่อยากที่จะเดินรดปุ๋ย หรือว่าเอาปุ๋ยมาฉีดให้เขาเนี่ยเราก็ทำบ่อน้ำของเราให้เป็นน้ำปุ๋ยแบบน้องก้อยเลยก็ได้ค่ะ เพราะทุกครั้งที่เรารดน้ำต้นหอมเนี่ยน้องต้นหอมก็จะได้ปุ๋ยไปเต็มๆเลยค่ะ ก็จะได้ต้นหอมที่งามๆแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องเปลืองแรงเพิ่มนะคะ